สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กุ้งเขมิกา ผู้มีอาชีพตบนม ตบหน้าแล้วก็ตบสั่งสอนค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่หทัยเทพธีรธดานะคะ ลูกศิษย์ครูกุ้งเขมิกาค่ะ มาเรียน
ค่ะ
ตบเหมือนกัน แต่ยังสั่งสอนใครไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณพี่มาเรียนอะไรคะวันนี้
วันนี้มาเรียนตบหน้านะคะเพื่อให้หน้าสวยขึ้นแล้วก็ตบไหล่เพื่อให้ไหล่
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ผาย
ผายค่ะ
นะคะ จะได้เป็นสง่าสมกับสายสะพายที่ได้รับนะคะ
มากมายค่ะ เพราะว่าคุณพี่นะคะได้รับอะไรมาคะ
ได้รับสายสะพายขั้นสูงสุดปฐมดิเรกคุณาภรณ์นะคะ
ค่ะ คือคุณหญิงนี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหญิงหทัยเทพธีรธาดานะคะ และชื่อในวงการตบก็คือ
หทัยเทพอิสรีค่ะ
ใช่ค่ะ ความหมายนะคะ แปลว่าผู้หญิงที่เหนือกว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ ผู้หญิงที่จะนำอาชีพแห่งภูมิปัญญานะคะ ดังทั่วไทยดังทั่วโลกนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ด้วยความสวยและรวยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมอบสโลแกนกุ้งด้วยนะคะ เด่นดังรวยสิคะคุณพี่
เด่นดังรวยนะคะ
เด่นดังรวยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย